จ้าหนูน้อยหมวกแดงมื้อนี้มาสเปียด <laughs> สถานีรถไฟสเปียดพี่น้องอยู่ทางหลัง มื้อนี้ สิลงไปข้างล่างมันไปบ่ได้มันเต็ม ก็เลยมาข้างหลัง Where this one I mean no you go look you go look I think they open พี่น้องสิพากันไป พี่น้องเบิ่งวิวหัวลำโพงสเปียดพี่น้องสเปียด หม่องศูนย์รวมรถไฟ ของสเปียดถ้าผู้ใดมาเที่ยวกันนี่ล่ะพี่น้องเนี่ย ก็ต้องผ่านหม่องนี้สุคนล่ะค่ะคันสิไป Interlaken สเปียดนี่ก็เป็นหม่องท่องเที่ยวคือกันเด้อพี่น้อง ส่วนมากคนมาเที่ยวสวิตเขาเจ้าก็ มักมาเที่ยวคือกัน หม่องนี้บ่เคยขึ้นไปจักเที่ยเขาเจ้าเขียนว่า Parkhaus หลังสถานีสเปียด ให้พ่อใหญ่รู้ดีไปเบิ่งพี่น้องว่า เขาเจ้าเปิดบ่ แม่ใหญ่ก็ยืนคอยอทาอยู่แม่ใหญ่ก็ได้ ชาแนลชาวเว้ย อ๋อ ร้านบ่เปิดพี่น้องสิได้ไปนั่งกิน Bahnhof พุ่นละบัดนี้ สิได้ไปนั่งกินอยู่บุฟเฟ่ Bahnhof พุ่นละ ร้านบ่เปิด <laughs> ร้านเพิ่นบ่เปิด ไปนั่งกินอยู่บุฟเฟ่ Bahnhof พุ่นละ อันนี้ก็ทางหลังพี่น้องบ้านสิไปนั่งร้านนั้นแม่พี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งร้านนี่เนี่ยร้านนี่ คันไปนั่งกินหม้องหันมันก็สิเห็นแม่น้ำอีกฝั่งนึงแต่ว่าเขาเจ้าบ่เปิดมีแต่ร้านเปล่า อยู่สเปียด เส้นทันสเปียดพี่น้อง
Die zu.
Ja, okay, wenn you go buffet ไปบุฟเฟ่ You good luck. Also we go buffet. <laughs> Schade, ha? This here nicht open. Gell? This here nicht open, schade.
Nein, die jammern, sie keinen Umsatz.
พี่น้องทางลงไปทางล่างทางไปสล็อต ทางลงไปสล่างทางไปสล็อตพี่น้อง ว่าสิพากันลงไปหันละว่าหัน ลงไปละมันอันนี้ บ่มีหม่องจอดรถ คนหลาย คนหลายวันอาทิตย์ คนกับมายางอากาศมันดีคนกับมายางพี่น้องมื้อนี้สาวน้อยหมวกแดงเสื้อแดง พี่น้องเบิ่งเด้อ ภาพเบิ่งวิว <laughs> ตะเด็ดตะเด็ด
Zug kommt, hä? Der Zug.
เดี๋ยวมาสิพาพี่น้องไปเบิ่งวิวทางหลัง บรรยากาศ เห็นบ่นะวิว เห็นบ่จ้ะ สล็อตทางหลังหุ่นสล็อต ส้มวิวส้มหยังงามๆให้หมู่เจ้าเบิ่งนำกัน
Erste Mal.
What is that?
Switzerland, hier
<laughs>
<laughs> Same Topo in diesem Chat.
น้องเจ้า <laughs>